รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พี่นิ้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Be Nice Science นะคะ กับเรื่องเล่านักแปรธาตุ อี พี สอง นั่นเองนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่นิ้งก็จะพาน้องๆ ไปรู้จักสมบัติของสารนะคะ เราจะได้เลือกใช้สมบัติของสารได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนได้เลยนะคะ เพราะเหตุใดเมื่อรับประทานไอศครีมแล้ว ร่างกายจึงรู้สึกเย็น A ไอศครีมคายความร้อนให้ร่างกาย B ไอศครีมดูดความร้อนจากร่างกาย C ร่างกายดูดความร้อนจากไอศครีม D ร่างกายคายความร้อนให้กับไอศครีม ข้อ สี่ จากตาราง ธาตุใดเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง ข้อ หนึ่ง ธาตุ W มีจุดหลอมเหลวที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส มีจุดเดือดที่ สี่ร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส และไม่นำไฟฟ้า ข้อ สอง ธาตุ X มีจุดหลอมเหลวที่ เก้าสิบแปด องศาเซลเซียส มีจุดเดือดที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม องศาเซลเซียส และนำไฟฟ้า ข้อ สาม ธาตุ Y มีจุดหลอมเหลวที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส จุดเดือดที่ เจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส และนำไฟฟ้า ข้อ สี่ ธาตุ Z มีจุดหลอมเหลวที่ ลบห้า องศาเซลเซียส จุดเดือดที่ หกสิบ องศาเซลเซียส และไม่นำไฟฟ้า ข้อ ห้า จากข้อความต่อไปนี้ ข้อใดใช้วิธีการ reduce reuse และ recycle ตามลำดับ A การเลิกใช้กล่องโฟมบรรจุอาหาร B นำแกลบมาเผาแล้วอัดเป็นถ่านแท่ง C เมื่อออกจากห้องเรียนแล้ว ปิดไฟ ปิดพัดลม D นำหนังสือเรียนปีที่แล้ว มอบให้รุ่นน้องใช้เรียนต่อ ข้อ หนึ่ง A B และ C ข้อ สอง B C และ D ข้อ สาม C B และ A ข้อ สี่ C D และ B สสารนะคะ สสารคืออะไรนะคะ สสารก็คือจะเป็นสิ่งที่ต้องการที่อยู่นะคะ มีปริมาตร มีมวลนะคะ จับต้องได้และไม่สามารถทำให้สูญหายไปไหนนะคะ ซึ่งสสารเนี่ยจะสามารถจำแนกออกเป็น สาม สถานะนะคะ ก็คือของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊สนั่นเองนะคะ สำหรับของแข็งนะคะ ก็จะเป็นสสารที่มีรูปร่างแล้วก็ปริมาตรคงที่นั่นเองนะคะ ไม่ขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุนะคะ ซึ่งของแข็งเนี่ยก็จะมีโมเลกุลที่เรียงชิดติดกันนะคะ จนแทบไม่มีช่องว่างระหว่างโมเลกุลเลยนะคะ ของแข็งจะเป็นสถานะที่มีความหนาแน่นมากที่สุดนะคะ แล้วก็ของแข็งเนี่ยเนื่องจากมันเรียงชิดติดกันนะคะ มันเลยไม่สามารถไหลได้นั่นเองนะคะสำหรับของเหลวนะคะ ก็จะเป็นสสารที่มีช่องว่างระหว่างโมเลกุลนะคะ เพราะฉะนั้นของเหลวเนี่ยก็จะมีปริมาตรคงที่แต่มีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุนั่นเองนะคะสำหรับความหนาแน่นของของเหลวนะคะ ก็จะน้อยกว่าของแข็งแต่ยังมากกว่าแก๊สนะคะ เนื่องจากโมเลกุลของของเหลวเนี่ยเขาอยู่ห่างกันนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นของเหลวเนี่ยก็เลยเป็นสสารที่สามารถไหลได้นั่นเองนะคะ สำหรับแก๊สก็จะเป็นสสารที่มีโมเลกุลอยู่ห่างกันมาก เพราะฉะนั้นแก๊สก็จะมีรูปร่างและปริมาตรขึ้นอยู่กับภาชนะที่บรรจุนะคะ ความหนาแน่นของแก๊สก็จะน้อยที่สุดน้อยกว่าทั้งของแข็งและของเหลว และแก๊สเนี่ยเนื่องจากโมเลกุลเขาอยู่ห่างกันมาก เขาก็เลยสามารถแพร่กระจายได้ง่ายนะคะ และง่ายกว่าของเหลวด้วย การพิจารณาสถานะของสาร เราก็จะพิจารณาจากจุดหลอมเหลวและจุดเดือด โดยเทียบกับอุณหภูมิห้อง สสารใดที่มีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดสูงกว่าอุณหภูมิห้อง สสารนั้นก็จะเป็นของแข็ง สสารใดที่มีจุดหลอมเหลวต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง แต่ยังมีจุดเดือดสูงกว่าอุณหภูมิห้อง สสารนั้นก็จะเป็นของเหลว แต่ถ้าสสารใดที่มีทั้งจุดเดือดและจุดหลอมเหลวต่ำกว่าอุณหภูมิห้อง สสารนั้นก็จะเป็นแก๊ส พลังงานและก็การเปลี่ยนสถานะจะมีทั้งหมด สอง ประเภทนะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อน และการเปลี่ยนแปลงแบบคายความร้อนนั่นเอง การเปลี่ยนแปลงแบบดูดความร้อนก็จะเป็นการดูดเพื่อสลายนะคะ ตรงนี้ก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นลง ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงเพื่อคายความร้อนก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้าง อันนี้อุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่พลังงานและการเปลี่ยนแปลงสถานะของสารจะเป็นดังนี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ของแข็งนะคะ เปลี่ยนเป็นของเหลวเราจะเรียกว่าการหลอมเหลวนะคะ และของเหลวเปลี่ยนเป็นแก๊สเราจะเรียกว่าการเดือด การเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวและของเหลวเป็นแก๊ส เราจะเรียกว่ากระบวนการดูดความร้อน ในขณะที่แก๊สเปลี่ยนกลับมาเป็นของเหลว เราจะเรียกว่าการควบแน่น และของเหลวเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็ง เราจะเรียกว่าการแข็งตัว การเปลี่ยนจากแก๊สกลับมาเป็นของเหลว และของเหลวเปลี่ยนไปเป็นของแข็ง เราจะเรียกว่าการคายพลังงานนั่นเองค่ะกระบวนการที่หนึ่งนะคะก็คือกระบวนการหลอมเหลว การหลอมเหลวก็คือการเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวนั่นเอง โดยการหลอมเหลวเกิดจากการที่โมเลกุลของของแข็งได้รับพลังงานความร้อน จนสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลทำให้ของแข็งเนี่ยกลายไปเป็นของเหลวได้นั่นเองนะคะ กระบวนการที่สองก็คือกระบวนการการเดือดนั่นเอง กระบวนการการเดือดก็คือการที่ของเหลวเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นแก๊ส โดยที่ของเหลวเนี่ยจะได้รับความร้อนจนสามารถเอาชนะแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลนะคะ โมเลกุลนั้นก็จะหลุดกลายเป็นไอ และเมื่อไหร่ก็ตามที่เดือดนะคะ ไอของสารก็จะมีความดันเท่ากับความดันไอของบรรยากาศนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเดือดของสารก็จะขึ้นอยู่กับความดันณจุดๆนั้นด้วยนะคะ เช่นถ้าเราวัดจุดเดือดของน้ำที่ระดับน้ำทะเลนะคะ เราก็จะวัดได้ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสนั่นเอง แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปวัดจุดเดือดของน้ำบนยอดเขาหรือใต้บาดาลเนี่ย มันก็จะมีจุดเดือดไม่เท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความดันณจุดนั้นต่ำนะคะ เราก็จะสามารถวัดจุดเดือดของสารได้ต่ำเช่นกัน แต่ถ้าเกิดว่าความดันบรรยากาศตอนนั้นสูงนะคะ เราก็จะวัดจุดเดือดของสารได้สูงเช่นกันค่ะ โดยจุดเดือดปกตินะคะ เราจะวัดจากระดับน้ำทะเลหรือหนึ่งบรรยากาศนั่นเองค่ะ กระบวนการที่สามนะคะก็คือกระบวนการการแข็งตัวหรือการเยือกแข็งนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการที่ของเหลวเปลี่ยนกลับมาเป็นของแข็งนะคะ กระบวนการนี้จะเป็นกระบวนการการคายพลังงานทำให้ของเหลวเนี่ยสร้างพันธะซึ่งกันและกันกลับมาเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ กระบวนการที่สี่นะคะก็คือกระบวนการการควบแน่นนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนจากแก๊สกลับมาเป็นของเหลว ก็จะเป็นกระบวนการการคายพลังงานเช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการทำให้แก๊สเนี่ยกลับมาเชื่อมโมเลกุลซึ่งกันและกันจนกลับมาเป็นของเหลวนั่นเองค่ะสำหรับการระเหยและการระเหิดนะคะ ก็จะมีความแตกต่างจากการเดือดและก็การควบแน่นโดยทั่วไปนะคะ โดยกระบวนการการระเหยและการระเหิดเนี่ยจะเกิดเฉพาะผิวหน้าของสารเท่านั้น การระเหยก็คือการเปลี่ยนจากของเหลวกลายไปเป็นแก๊ส ในขณะที่กระบวนการการระเหิดก็คือการเปลี่ยนจากของแข็งกลายไปเป็นแก๊ส คราวนี้กระบวนการการระเหยและการระเหิดเนี่ยก็จะสามารถเกิดได้ทุกอุณหภูมิเลยนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ที่จุดเดือดหรือจุดหลอมเหลวของสารนะคะ โดยที่ความดันไอของการระเหยและการระเหิดเนี่ยจะไม่เท่ากับความดันบรรยากาศค่ะ และสสารใดนะคะที่มีพื้นที่ผิวเยอะก็จะสามารถเกิดการระเหยและการระเหิดได้มากนั่นเองค่ะ สมบัติของสารก็จะสามารถจำแนกได้เป็นสองประเภทก็คือสมบัติทางกายภาพและสมบัติทางเคมี สมบัติทางกายภาพนะคะก็จะเป็นสมบัติที่สังเกตได้ด้วยตานะคะ เช่น จุดเดือด จุดหลอมเหลวนะคะ การนำไฟฟ้าตัวอย่างเช่น การนำน้ำแข็งไปวางไว้ในที่ร้อนนะคะ น้ำแข็งก็จะหลอมเหลวกลายเป็นน้ำนั่นเอง ถัดมาก็คือสมบัติทางเคมีนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เกิดเป็นสารชนิดใหม่ขึ้นมา เช่น การเผาไหม้ การเกิดตะกอน หรือการเกิดแก๊สนั่นเองค่ะการสังเกตว่ามีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ หนึ่งก็คือสังเกตว่ามีตะกอนเกิดขึ้นหรือเปล่า สองก็คือสังเกตฟองแก๊สนะคะ สาม สังเกตสีที่เปลี่ยนนะคะ สี่ สังเกตกลิ่นที่เกิดขึ้น และห้า สังเกตอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปค่ะ ตัวอย่างของปฏิกิริยาเคมีนะคะ เช่นสมการการเผาไหม้นะคะ เราเอามีเทนไปเผาไหม้ในบรรยากาศ ก็จะเกิดเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำ หรือการแยกน้ำด้วยกระแสไฟฟ้า ก็คือเอาน้ำเนี่ยไปแยกด้วยกระแสไฟฟ้า จนเกิดเป็นแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สออกซิเจนนั่นเองค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ การเปลี่ยนสีของ copper two sulfate หรือจุนสี ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ ตอนที่ copper sulfate หรือจุนสีเนี่ยเป็นของแข็งเขาจะเป็นสีขาว แต่พอเขาละลายน้ำเขาจะเป็นสีฟ้า ซึ่งมันเปลี่ยนสี แต่ตรงนี้เราจะไม่ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เราจะถือว่าเขาเป็นการละลายเท่านั้นนะคะ เฉพาะ copper sulfate นะคะที่มีการเปลี่ยนสีแต่ไม่ถือว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้และการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับได้ก็คือสามารถเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้า และสามารถผันกลับมาเป็นสารตั้งต้นได้นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น น้ำกลายไปเป็นแก๊สไฮโดรเจน และก็แก๊สออกซิเจน เช่นเดียวกันแก๊สออกซิเจนกับไฮโดรเจนก็สามารถทำปฏิกิริยากลับมากลายเป็นน้ำได้เช่นกันค่ะ หรืออย่างเช่น สารละลายที่อิ่มตัวของน้ำตาลทรายนะคะ ตอนแรกน้ำตาลทรายเป็นของแข็ง เสร็จแล้วมันก็สามารถละลายไปเป็นสารละลายได้ เช่นเดียวกันสารละลายเนี่ยก็จะสามารถกลับมาเป็นของแข็งได้เช่นกันนะคะสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ผันกลับไม่ได้นะคะ ก็คือสามารถเกิดไปข้างหน้าได้อย่างเดียวเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น การเผาหินปูนนะคะ หินปูนเนี่ยก็จะแยกสลายเป็นปูนขาวและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เมื่อเราสามารถจำแนกสารได้อย่างคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็ควรจะใช้สารเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะคะ โดยจะมีหลักการคร่าวๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือการลดการใช้นะคะ เช่นการที่เราใช้ไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ในการจัดเก็บข้อมูลแทนการใช้กระดาษนั่นเองค่ะ สอง ก็คือการนำกลับมาใช้ซ้ำนะคะ เช่นการที่เราใช้ถ่านชาร์จแทนถ่านที่ใช้แล้วทิ้งนั่นเองค่ะ สาม ก็คือการนำกลับมาใช้ใหม่นะคะ เช่นการนำพลาสติกนะคะมาหลอมใช้ใหม่ หรือการนำขยะอินทรีย์นำไปทำเป็นปุ๋ยนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับเรื่องเล่าของนักแปรธาตุ อี พี สอง ถัดไปก็จะเป็นการทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ ของน้ำแข็งในน้ำร้อน ข้อ สาม การเกิดหยดน้ำในขวดน้ำเกลือที่ปิดฝา ข้อ สี่ การเกิดตะกอนของเกลือแกงในนาเกลือ คำตอบคือข้อ หนึ่ง การเผาไหม้ถ่านหินในอากาศ ข้อ สอง เพราะเหตุใดเมื่อรับประทานไอศกรีมแล้ว ร่างกายจึงรู้สึกเย็น A ไอศกรีมคายความร้อนให้ร่างกาย B ไอศกรีมดูดความร้อนจากร่างกาย C ร่างกายดูดความร้อนจากไอศกรีม D ร่างกายคายความร้อนให้กับไอศกรีม ข้อ หนึ่ง A และ C ข้อ สอง A และ D ข้อ สาม B และ C ข้อ สี่ B และ D คำตอบคือข้อ สี่ B และ D ข้อ สาม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเมื่อจุดเทียนไขในข้อใดสามารถผันกลับได้ ข้อ หนึ่ง น้ำตาเทียนเกิดการเผาไหม้ ข้อ สอง ไส้เทียนเกิดเปลวไฟและควัน ข้อ สาม ไส้เทียนเกิดเปลวไฟและเกิดเขม่า ข้อ สี่ เนื้อเทียนไขหลอมเหลวเป็นน้ำตาเทียน คำตอบคือข้อ สี่ เนื้อเทียนไขหลอมเหลวเป็นน้ำตาเทียน ข้อ สี่ จากตารางธาตุใดเป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้อง ข้อ หนึ่ง ธาตุ W มีจุดหลอมเหลวที่ หนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส มีจุดเดือดที่ สี่ร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส และไม่นำไฟฟ้า ข้อ สอง ธาตุ X มีจุดหลอมเหลวที่ เก้าสิบแปด องศาเซลเซียส มีจุดเดือดที่ แปดร้อยเก้าสิบสาม องศาเซลเซียส และนำไฟฟ้า ข้อ สาม ธาตุ Y มีจุดหลอมเหลวที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส จุดเดือดที่ เจ็ดร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส และนำไฟฟ้า ข้อ สี่ ธาตุ Z มีจุดหลอมเหลวที่ ลบห้า องศาเซลเซียส จุดเดือดที่ หกสิบ องศาเซลเซียส และไม่นำไฟฟ้า คำตอบคือข้อ สี่ C D และ B เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำแบบทดสอบกันได้หรือเปล่าเอ่ย ก็จบไปแล้วนะคะ กับเรื่องเล่าของนักแปรธาตุ อี พี สอง นะคะ ตอนนี้เราก็รู้สมบัติของสารแล้วนะคะ นักแปรธาตุก็ควรจะรู้วิธีการทำให้สารบริสุทธิ์ด้วยนะคะ ซึ่งจะใช้กระบวนการใดนะคะ เดี๋ยวติดตามกันใน อี พี หน้านะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ พี่นิ้งต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย